สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบลีผมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารกาชาใหม่ครับได้มาเลยครับ ซึ่งกาชาใหม่ของสิ้นเดือนเนี่ยเขาก็คาดหวังกันว่าจะเป็นพันปีหรือนิยายหรือเปล่า แต่ครั้งนี้ไม่ใช่พันปีแล้วก็ไม่ใช่นิยาย แต่มันค่อนข้างจะพิเศษกว่านั้น ก็คือกาชาของ The Movie ครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะว้าวมากๆนะครับ เพราะกาชาของ The Movie เนี่ย ครั้งล่าสุดนะ ครั้งล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็นปีประมาณปี 2018 หรือประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ประมาณ 2 ปีกว่าเนาะ 2 ปีกว่าที่แล้วครับ <laughs> ซึ่งมันนานมากๆครับ กว่าจะกลับมาครับกาชา The Movie ซึ่งครั้งนี้เขาได้รีเมคใหม่ทำหน้าตาใหม่ทำ skill มาใหม่นะครับ The Movie มาแล้ว ว้าวนะ ซึ่งตัวละครของ The Movie นั้นต้องบอกก่อนครับว่ามันนับว่าเป็นตัวละครพิเศษที่ไม่สามารถเปิดหาได้จากตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีไม่มีออกนะครับ ถ้าหากคุณอยากได้ต้องเปิดกาชาของมันเท่านั้นนะครับ ซึ่งกาชานะครับก็จะมาในวันที่ 30 นี้เนาะบ่าย 2 โมง ก็จะมีคุสกะดาร์กลูเคียนและโคคุโตะครับ หรือโคคุโตะเนาะโอเคมาดูกาชากันเลยครับ กาชารวมครับ กาชารวมนั้นก็จะมาในวันที่ 30 ถึงวันที่ 13 นะครับ ซึ่งกาชานี้ปัญหาก็คือมันมีนอก rate ครับ ใน rate หรือในตู้นั้นอยู่ที่ 4.5% นอก rate หรือนอกตู้นั้นมีอยู่ที่ 1.5% หมายความว่าถ้าหากคุณเปิดกาชานี้แล้วมันออกเป็นสีรุ้ง คุณก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่ารุ้งนั้นน่ะมันเป็นรุ้งในตู้หรือรุ้งนอกตู้ ซึ่งค่อนข้างจะวุ่นวายนะ <laughs> ค่อนข้างจะวุ่นวายและน่ารำคาญมากๆครับ ในการที่แบบว่ามี rate นอกตู้เนี่ย ก็แต่มันน่าเปิดอยู่นะ มาเริ่มจากตัวแรกครับ ตัวแรกของกาชาก็คือดาร์คลูเคียจัง ดาร์คลูเคียจังนั้นเป็นสายตี skill แบบตีไกล skill ทั้งหมดนั้นมีผลของอ่อนแรงด้วย มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 815 โอเคเยอะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือลด cooldown ของ skill ลงไป 12% passive ก็จะมีการกันไฟ 100% อาบิก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาและก็ skill 20%ไม้ตาย 40%เพิ่มระยะของ skill 20%เพิ่ม hit ของ skill 1 hit ทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วิ แล้วก็ทำให้ยมทูตสี แดงติดอ่อนแรงได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าหากศัตรูติดอ่อนแรงเราจะตีแรงขึ้น 20% นะครับก็สมมุติศัตรูไม่ติดอ่อนแรงตีเข้า100ศัตรูติดอ่อนแรงตีเข้า120นะครับ แล้วก็มีการโจมตีเข้าเกราะสีฟ้าหรือเกราะกัน damage จากการตีระยะไกลเข้า 100% ด้วย ลูเคียจังนะ skill อาร์บีในการตีเกราะสีฟ้านั้นเอาไปลง quest guild ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะ quest guild ในบางอาทิตย์นั้นมันจะกัน damage จากการโจมตีแบบระยะไกลหรือการโจมตีแบบสีฟ้าซึ่งลูเคียจังนั้นสามารถตีทะลุเกราะสีฟ้านั้นได้ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยเนาะ อาบิดีครับอาบิดีมากๆเลยนะส่วนค่าพลังก็สูงนะครับ10เต็ม10ครับลูเคียจัง10เต็ม10ดาร์คลูเคียจังสิ แล้วก็โคคุโตะครับเป็นสายตี skill แบบตีใกล้ skill ทั้งหมดนั้นมีผลของการติดอ่อนแรง พลังโจมตีของ skill อยู่ที่811ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ skill ผู้สังหารโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ลด cooldown ของ skill ลงไป 12% skill อาร์บีเหมือนลูเคียจังเลย แต่จะมีข้อแตกต่างก็คือสามารถตีทะลุกาดได้แล้วก็ drop น้ำหอมสีเขียวเพิ่มขึ้น5ขวด นี่คือตัวละครใหม่ครับที่เอาไว้หาน้ำหอมเพิ่มขึ้นเนาะหรือฟาร์มน้ำหอมนะครับ ก็จะเพิ่ม drop น้ำหอมสีเขียวเพิ่มขึ้น5ขวด ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่ลิลูกะสีแดงตัวเดียวที่สามารถ drop เพิ่มขึ้นได้เนาะ โคคุโตะก็จะเป็นตัวละครมาใหม่ที่สามารถเพิ่มได้เหมือนกันครับน้ำหอมสีเขียวนะครับ การใช้งานนั้นผมคิดว่าได้ใช้งานบ่อยแน่ๆเพราะลิลูกะนั้นมันเป็นสายตีธรรมดาลงแต่น้ำหอมอาจจะเล่นยากสักหน่อยแต่โคคุโตะนั้นมันเป็นสายตี skill ลงแต่น้ำหอมผมคิดว่ามันก็น่าจะเล่นง่ายกว่าลิลูกะนะครับ ผมคิดว่าได้ใช้งานบ่อยแน่นอนครับ10เต็ม10ครับโคคุโตะครับ คุซากะนะครับเป็นสายตี skill แบบตีใกล้ skill มีผลของน้ำแข็งทั้งหมด พลังโจมตีของ skill อยู่ที่806 skill ผู้สังหารโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ลด cooldown ของ skill ลงไป 12% skill passive การอ่อนแรง 100% skill อาบิ เหมือนลูเคียจังเหมือนโคคุโตะนะครับแต่จะมีข้อต่างๆก็คือ เมื่อศัตรูติดพวกน้ำแข็งอ่อนแรงหรือไฟฟ้าก็ตาม เพื่อนในทีมหรือตัวเองก็ตามที่เป็นสายสี เขียว ที่เป็นยมทูตสีเขียวจะตีแรงขึ้น 20% นะครับ ซึ่ง IRB อันเนี้ยไม่รวมว่าจะต้องติดแค่น้ำแข็งครับจะติดไฟติดไฟฟ้าติดอ่อนแรงก็ตาม ยมทูตสีเขียวในทีมทั้งหมดรวมถึงตัวเองนั้นจะตีแรงขึ้น 20% นะครับ แล้วก็ถ้าหากศัตรูติดน้ำแข็งตัวเองจะตีแรงขึ้นอีก 40% หมายความว่าถ้าหากศัตรูติดน้ำแข็ง คุสกะนั้นจะตีแรงขึ้นถึง 40% นะครับก็เป็นตัวละครสาย สถานะเนาะยิ่งติดยิ่งแรงนะครับ อาบีผมคิดว่ามันก็ดูแปลกดีนะดูแปลกนะครับเน้นในด้านการพวกติดน้ำแข็งติดไฟติดไฟฟ้าติดอ่อนแรงเนาะถ้ายิ่งติดยิ่งตีแรงถ้าหากไม่ติดก็ตีปกติทั่วไปนะครับ น่าสนใจนะ10 เต็ม 10ครับคุสกะครับ แล้วก็ตัวละครหลังตู้ครับก็จะมีเทสะซังเงสึเป็นสายตี skill แบบตีไกล skill link ก็คือลด cooldown ของ skill ลงไป 14% ลิงก์ดีนะครับลด cooldown 14% เนี่ย ส่วนการเล่นเหรอก็ดูปกติทั่วไปนะครับขอให้ไปสัก7คะแนนครับ7คะแนนครับเทสะซังเงสึครับแล้วก็เนลเลียนนั้นเหมือนกับเทสะซังเงสึเลยแต่จะมีข้อแตกต่างก็คือเนลเลียนนั้นมันหายากกว่า <laughs> เพราะเนลเลียนนั้นมันคือตัวละครของเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ตัวฟงตัวฟรีไม่มีออกนะครับมันหายากกว่า skill link เหมือนกันคือลด 14% แต่ให้ความหายากเอาไป 7.5 คะแนนนะครับเนลเลียนครับ แล้วก็โมโมจังโมโมจังนั้นเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่เอาไว้หยอดน้ำหอมสีแดงเพิ่มขึ้น5ขวดนะครับ ได้ใช้งานแน่นอนดีแน่นอนเอาไปเลย10 เต็ม 10ครับโมโมจังครับฟาร์มน้ำหอมสีแดงครับ แล้วก็คิสเกะเนี่ยผมให้มันเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในกาชานี้ เพราะหนึ่งคือมันเอาไว้หยอดน้ำหอมสีม่วงเพิ่มขึ้นได้5ขวด2ก็คือมันเก่ง มันเป็นสายตีธรรมดาแบบตีไกล skill 2 buff เกราะได้ skill RB ตีแบบทะลุการ์ดได้ด้วยมันเก่งมากๆกด auto ได้กดเล่นมือก็ดี ค่อนข้างจะเก่งมากๆ10 เต็ม 10ครับ แล้วก็อิจิโกะฮอนโล อิจิโกะฮอนโลนั้นในสมัยนี้ผมคิดว่าได้ใช้งานค่อนข้างจะน้อยลงนะ เพราะอิจิโกะฮอนโลนั้นทำมาเพื่อเอาไว้ลง PVP ต่อสู้กับป้าอุโนฮานะซึ่งในสมัยนี้ PVP ป้าแกมีน้อยลงอิจิโกะเลยได้ใช้งานน้อยลงนะครับขอให้ไปแค่7คะแนนครับ7คะแนนครับอิจิโกะครับแล้วก็อิจิโกะดำครับมุเกนสึครับร่างนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับ skill วงกว้างด้วย skill ผู้สังหารก็คือโจมตีฮอนโลแรงขึ้นและก็โจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นผู้สังหารถึง2อย่างเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ skill 1ด้านหน้า2ด้านหน้า3ทางหน้าจอและวงกว้างมากๆขอให้ไป9คะแนนครับ9คะแนนครับอิจิโกะมุเกนสึครับ และกาชาเดี่ยวครับ กาชาเดี่ยวนั้นผมขอพูดแบบโดยรวมนะครับ เพราะกาชาเดี่ยว 3 กาชานี้ จุดเด่นๆก็คือมันมีตัวละคร The Movie ในเวอร์ชั่นเก่าทุกกาชา กาชาของคุสกะมีอิจิโกะของ The Movie ครั้งแรก และก็ดาร์คลูเคียจังของ The Movie เวอร์ชันเก่า กาชาของโคคุโตะนั้นมีโทชิโร่คุงของ The Movie เฮียวรินมารุ แล้วก็ชูเลนของ The Movie ของภาคนรกด้วย กาชาของดาร์คลูเคียจังร่างใหม่ก็มีโคคุโตะร่างเก่า และก็คิสึเกะของ The Movie ซึ่งกาชาพวกนี้นั้นมันค่อนข้างจะน่าเปิดเพื่อสะสมมากๆ ผมจะแนะนำประมาณว่าถ้าหากคุณต้องการตัวละครเก่งๆนะ แนะนำกาชารวม เพราะกาชารวมนั้นมันมีตัวละครเอาไว้ drop น้ำหอมเพิ่มขึ้นถึง 2 ตัว 3 ตัวสิ โคคุโตะ คิสึเกะ และก็โมโมจัง กาชารวมเนี่ยถ้าหากคุณต้องการเก่งๆ drop น้ำหอมได้ใช้ประโยชน์ได้นานๆแนะนำกาชารวม แต่กาชาเดี่ยวเนี่ยถ้าหากคุณต้องการสะสมตัวละครหายากๆ อย่างพวกตัวละครของ The Movie เนี่ยแนะนำกาชาเดี่ยวดีกว่าครับ เอาจริงๆนะมันน่าสะสมมันน่าเปิดมากๆครับ เพราะตัวละคร The Movie พวกนี้นั้น มันนานๆทีมาที ปี 2 ปี 3 ปีถึงจะวนมาที เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะแนะนำว่าใครที่อยากสะสมตัวละครหายากๆ แนะนำเปิดกาชาเดี่ยวดีกว่าครับ ซึ่งผมก็ว่าจะเปิดกาชาเดี่ยวเนาะเพราะมันน่าสะสมมากๆครับ ถึงความเก่งกาจของพวก The Movie เก่าๆนั้นมันจะไม่เก่งมาก แต่ความน่าสะสมเนี่ย 20 เต็ม 10 แน่นอนครับ มันน่าสะสมมากๆครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมผิดหวังมากๆก็คือ ไม่มีอิจิโกะร่างสีทองของภาคนรกมา อันเนี้ยน่าผิดหวังมากๆครับ เพราะตัวละครของ The Movie เนี่ย มันขาดตัวเดียวเลย คืออิจิโกะร่างสีทองของภาคนรก ที่ไม่เอามาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เอามา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นคุสกะใช่คุสกะร่างเก่า The Movie ร่างเก่าของคุสกะก็ไม่มีมานะครับ ก็มีประมาณ 2-3 ตัวมั้ง แล้วก็ตัวร้ายของ The Movie ภาคแรกที่ไม่มีมาครับ ประมาณ 3 ตัวครับที่ไม่มีมาเนาะแต่แค่มีมาประมาณนี้ผมก็คิดว่ามันก็น่าเปิดน่าสะสมแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะกาชาของ The Movie ครับเป็นกาชาที่ต้องเรียกว่าเป็นกาชาของนักสะสมดีกว่าเนาะเป็นกาชาของนักสะสมครับ เปิดกาชาเพื่อสะสมตัวละครหายากๆ เอาไว้อวดกัน เอาไว้ขิงกันเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับติดตามนะสวัสดีครับ